ครับตอนนี้ก็อาจารย์ขึ้นมาแล้วครับใส่บาตรกันนะครับ ครับนี่ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะไป เตรียมตัวลูกให้ไปโรงเรียนนะครับ ไปหาข้าวหาน้ำให้ลูก กินก่อนนะครับ จะได้ไปโรงเรียน อันนี้ก็ใส่บาตรทำบุญนะครับ เนื่องใน ลุงหว่าง โชคดีนิดหน่อยนะครับ โชคดีอะไรไม่บอกนะครับว่าโชคดีอะไร ขอเป็นว่าโชคดีมี ความสุขนิดหนึ่งครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ลูกก็ยังไม่ตื่นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอช่วย กดไลค์กดติดตาม ช่องลุงหว่างด้วยนะครับลุงหว่างกกอกนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกๆคนนะครับ